こんにちはครับทุกคนครับผมจางไหนยอในวันนี้ครับเราอยู่ในหน้าของเดสก์ท็อปของผมเองไม่ต้องตกใจอะไรมากก็คือในคลิปนี้ครับก็จะเป็นการอัปเดตนะครับก็คืออัปเดตอะไรพี่ฟ้า
Adventure ครับน้องๆ
<laughs> อะไรไม่ใช่ ไม่ใช่ อัปเดตได้ดิพี่เกมอะไรนะอนิเมะ
คาดเดาน่าจะเป็นChallenger นะ
เออชันคือมันชื่อ
เออ
Challenger Anime Challenger Simulator ตอนนี้มันมีตัวตอนแรกอ่ะมันมีแค่ตัว C ใช่ไหมพี่ฟ้าตอนนี้มันมีตัว H กับตัว A นะพี่เนาะ
อ่า
แล้วมันคราวก่อนเนี่ยที่มันได้อัปเดตมาเรื่อยๆนะฮะณตอนนี้คือมันอัปเดตภายในตัวเกมแล้วก็คือบางด่านเนี่ยคืออาจจะคล้ายๆแบบเดิมแต่แค่แบบว่ามันจะเปลี่ยนไปบางอย่างอย่างเช่นเสาเนี่ยก็น่าจะเป็นเหมือนเดิมนะพี่เนาะโครงมันเนี่ย
เริ่มเลย
ขอปิดก่อนนะเพราะมันติดลิขสิทธิ์
แต่พี่ว่าน่าจะปรับปรุงให้ดีขึ้นเยอะนะ
ใช่เห็นไหมว่าภาพในตัวเกมมันสวยแต่มอนยังเหมือนเดิมกูจำหน้ามันได้ <laughs> นะฮะก็คือเดี๋ยวให้เพื่อนๆมาดูกันตรงนี้นะเพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหม เห็นตัวละครของเราที่วิ่งมาพร้อมกับตัวมอนที่เราสุ่มไหม นี่ฮะดู การโจมตีนะครับมันจะเป็นแบบนี้ นี่นี่นี่เรารอดูนี่ครับไฮไลท์อยู่ตรงนี้นี่เป็นไงปานวาลีครับปานวาลีนี่เตเนสึนี่ เอฟเฟกต์คือแบบไม่เหมือนเดิมแล้วพี่แบบฟิงฟองฟิงฟองไปมาใช่ไหมพี่
ได้เกินคำบรรยาย
เท่เกิน คือแบบผมชอบมากเห็นปะ ปานวาลีก็คือแบบ smooth จัดอะโคตร smooth อะแล้วก็แบบเซนิสึใช้ท่าอะไรเงี้ยโอ้โห เจ็ดภพนะครับ
เปิดปลายปีนะครับน้องๆ
เปิดปลายปี <laughs> เดือนละตัวก็สำหรับในคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงบ้างครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องบอมจังด้วยครับสำหรับวันนี้ผมไปแล้วเจอกันครับผมตายโยระครับ